ห้า พฤติกรรมการเงินที่ดูเหมือนไม่เสียหาย แต่ทำให้เงินหายทุกเดือนแบบไม่รู้ตัว หนึ่ง. ซื้อของเล็กๆ บ่อยๆ เพราะมันแค่นิดเดียว กาแฟแก้วละ เจ็ดสิบ น้ำปั่น ห้าสิบ ขนมขบเคี้ยวอีก สามสิบ รวมๆเดือนละ สองพัน แบบไม่รู้ตัว สอง. ใช้เงินก่อนแล้วค่อยเก็บที่เหลือเดือนนั้นมีเรื่องต้องใช้เยอะเก็บไม่เหลือ เดือนนั้นไม่อยากเครียดช็อปให้หายเหนื่อย สุดท้ายไม่เคยมีเงินเก็บเลย สาม. สมัครรายเดือนอัตโนมัติแต่ลืมใช้ฟิตเนส Netflix แอปดูหนัง เกมออนไลน์ จ่ายอยู่ทุกเดือนแต่ไม่ได้ใช้เลยเงินไหลทิ้งฟรี สี่. ไม่จดไม่ทบทวนรายจ่าย จำได้แหละ คือคำโกหกของสมอง ไม่มีวันรู้ว่าเงินหายไปไหนถ้าไม่เคยจด ห้า. ซื้อของลดราคาเพราะมันคุ้ม ของไม่จำเป็นต่อให้ลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังแพง เพราะมันไม่ควรซื้ออยู่แล้ว สรุป สุขภาพการเงินไม่ได้พังจากเรื่องใหญ่ แต่มักเสียหายจากนิสัยเล็กๆ ที่เรามองข้าม แล้วคุณล่ะกำลังทำข้อไหนอยู่แบบไม่รู้ตัวบ้าง แชร์ไว้ให้ตัวเองในอนาคตหรือเตือนเพื่อนที่ควรอ่านโพสต์นี้